งแรกกำลังจะรับเอ้ยขึ้นครบขอบฟ้านะฮะพระอาทิตย์ดูฮะท่านแสงนู้นนะฮะ
รับแสงแรกของ
กำลังขึ้นฮะพระอาทิตย์แสงสวย
ขวามือคือบึงบรเพชรป่ะ
ไม่แน่ <laughs> เออเบืองเอ้ยเบืองนี้น่าจะมีปลาเยอะนะ
ขวามือ น่าจะเยอะครับ
ผมว่าเขาน่าจะขุดเอาดินไปขาย
ประมาณนั้น
น่าจะขุดเอาดินไปขายถ้าเป็นอย่างนี้ ปลาน่าจะโอเคเลยแหละถ้าถมนี่โอ้ยหลายตังค์นะ โอ้อันนี้ทำล้อมซะสวย อันนี้ฮะ เสร็จแล้วเราก็เลี้ยวนี่แหละครับ เลี้ยวขวานี่แหละฮะถนนก็จะเป็นออโต้โรดหน่อยนะฮะ ออโต้โรดหน่อยถนนขวาเอาตัวเบิร์ดนำหน้าเลี้ยวเก็บภาพเร็ว
ได้ครับเข้าสู่โลกข้อลอส โฮมสเตย์ที่เรามา
โฮมสเตย์พี่นุมาครับ
เราจะกินไข่ดาวหมูแฮมกับกาแฟอร่อยอร่อย
โอ้ สองฝั่งนี่ดูดิสวนสวนกล้วยขึ้นเต็มเลยเมื่อก่อนนี่มายังไม่เยอะขนาดนี้นะ แสดงว่าพี่นุมาเปล่าเนี่ยพี่นุมาปลูกไว้เปล่า
ถ้าแป้งแกด้วยก็จบเลยเนี่ย
โอ้โหเยอะนะครับเยอะเยอะ จากที่เราไม่ได้มาหลายเดือนดูดิ สองฝั่งเป็นสวนกล้วยเต็มเลย
คิดดูรายได้ก็คิดดูมูลค่านับไม่ถ้วน
ขึ้นเยอะ ครับ สวนกล้วย
มีตัวหนึ่งจอดเรามันจะกัดเราไหมเนี่ยแก
ฮะ ไม่หรอก
ที่นอนอยู่
ไม่ไม่กัดสวนพี่นุมาครับมาถึงแล้ว